อ่ะ
อ่า
เห็นนะเอาว่าอื่น
อ่า ฮะ
เอาอื่น
ปืน
นี่ดูอูเออ
อ่า
เอออื่นเออ
ฟืน
เออเอออื่น
เกินเกิน
เออโอ้ยเหี้ยเอออื่นอื่นอื่น
อ๋อ เมื่อคืน
เออ โอ้เอีย
แหมเยี่ยม
ไหนอ่ะนี่เนี่ยโอ้ยอื่น
เออ เมื่อคืน
โอ้ย
เฮียเขาด่ากูทำไม
เฮ้ย
กูผิดอะไรเนี่ย
แปลก่อน
อะไรอ่ะ
อวยอวยอัพอวยอัพ
นั่นเนี่ยมีพูดเพราะด้วยอวยอัพ
เอ้ย
อะไรอ่ะ
ไอ้ยอวยอัพ
อ๋อ ไฟดับ
เออ
เมื่อคืนไฟดับ
เออ อัพเอออี
ก็เลยขึ้น
อี
เรา
เอออัพอีเองเออเออ
อ๋อ เป็นยาม
เออเออเออ
อ่า อยู่คนเดียว
เออเออไอไอเออเออ
อ่า
ไอไอโอเอเอ
ขอขอทางหน่อย
ไอโอ
โอ้ขอทางหน่อยขอบาทขอทางหน่อยนะ
ไอ
อะไรเนี่ย
ไอไอไอ
เขาจะทำแผนประกอบพยาน
ยุ่งยากเนี่ยคนบ้า
เฮ้ย
องค์หญิงต้องหลบ
คนใบ้จะรู้เรื่อง
เฮ้ยโอ้
ก่อน
หรือไง
ยโอ้ยแหเว้ย
เฮ้ย
ไอ้ไอ้
เขาบอกขวางแท้ๆ
จะให้กินแต่กาแฟ
ไอ้ไอ้ไม่ไอ้ไอ้โอ้ยเหี้ย
ขวาง
ตายแล้ว
อะไรอ่ะ
ไอ้ไอ้โอ้
หายหวงเมียซะไง
เฮ้ย
เอาไง
ไอ้โอ้ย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 ไอ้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 
ฮะ ทางโน้นผมไม่อยากไปหรอก
อะไร
แดนเซอร์คณะเนี้ยเป็นมะเร็ง
เอ้ย
ผมไปยืนดูมาแล้ว
โอ้ยอ่ะ
รู้ได้ไงว่าเป็นมะเร็ง
เอ้าไม่รู้ได้ไง เต้นไปขนล่วงไป
เฮ้ย
ขนนกขนนก
ชุดเขา
อ๋อ
เอ๊ะเอ้ยโอ้ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะไอ้โอ้โอ้โอ้
อ่ะ อยู่คนเดียว บนบนบน
อะไร
โถเอ้ย
ไอ้อะเอ้ย
ชีวิต
โอ้ยอ่ะ
อุตส่าห์หลอกว่ารถเสียจะไปซ่อม
โอ้ยอ่ะ
มันก็ยังแอบติด GPS
เออ
ทีนี้รู้หมดเลยว่าไปหาอีหมิว้อะ
เฮ ยไอ้อา
ไม่ใช่
ไอ้โอ้ยโอ้
อ๋อคือบนอยู่คนเดียวแล้วกัน
เออเออ
เดินไปบนมา
เฮ้ย เอ็งเอ็ง
เห็นหมาติดเป้ง
เอ้ยเอ็งเอ็งเเออเอ็ง
อ๋อเห็นเห็น เห็นใคร
ไอ้โอ้ว
เห็นผู้ชาย
เออเยอะเยอะ
รู้ได้ไงว่าผู้ชาย
อย่างเงี้ยผู้ชาย
แล้วถ้าผู้หญิงอ่ะ
อืม
เออไอ้ไอ้ไอ้
อันนี้ผู้ชาย เห็นผู้ชาย
ไอ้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 
มันเป็นใครอ่ะ
อีออกอีออก
ใคร
ไอ้ไอ้
อืม
ไอ้
อ่า
ไอ้เนี่ย
อ่า
อีออกอีออกอี
คนไหนล่ะชี้ดิ
ไอ้โอ้ย
ฮะ
ไอ้
อยู่ข้างหลัง
เออ อีออกอีออก
ใครล่ะข้างหลังอะใครใคร
โอ้ยไอ้ไอ้เหี้ย
อะไร
นี่ไอ้เหี้ยไอ้ไอ้ไอ้เอออีออกอีออกอ่ะอีออก
ใครล่ะ
เอ่อเอ็ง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 
อ๋อ อีดอก
เออ
อีดอกดิน
ไอ้อะ
รู้ได้ยังไงอะนะ
โอ้ยนะขนา มีเขาคนเดียวนี่แหละ
เออเออ
คุณดอกดิน
นี่ เอ็งเอ็งเอ็ง
เห็นคุณดอกดิน
ไอ้วะ
ใครวะ
เอ้ยไอ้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 
ไอ้ผู้ชายคนนั้น
ไอ้ อ่อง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 
ยอก
เอาเอออัพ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 อ่ะ
เอาแค่ธรรมดาไม่ต้องตอนแหลเหมือนเขาได้ไหม
ไอ้ไอ้อะ
ฮะ
ไอ้ไอ้ไอ้เอาเอา
ไอ้คนนั้นผู้ชายคนนั้น
เอ๊ะเอ๊ะไอ้วะ
เฮ้ย ใครวะ
ไอ้วะ
เออ
อาบอาบ
ตามไปดู
อาบอุ้ยงามอ่ะ
ตามไปดู
เฮ้ยไอ้อุ้ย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 
เออเนี่ยมันเดินไปดูแล้ว
อาบอ่ะ
เออ ตามไป
จุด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 
เกิดอะไรขึ้น
อบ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 
เห็นกบขวางหน้า
เฮ้ยโอ้ยไอ้เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ไอ้อะอบอบอัพเอเอฟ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 
อ๋อหลบหลบแอบอยู่
ไอ้อะ
ไอ้ผู้ชายคนนั้นมันหันมามอง
ไอ้อะ
เราตามไป
อะมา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 วุบ
หายไป
ไอ้ไอ้
และผู้ชายคนนั้นมันหายไปไหน
นี่อ่องอ่อง
ฮะ
อ่องอ่อง
มันหายเข้าไปในซ่อง
เฮ้ยอ่องอ่องอ่อง
อ๋อห้องห้อง
เออ
ห้องใครอ่ะ
ต่อแอ
ฮะ
แหมชัดจังเลยนะ
ไอ้อะอยู่อ่ะ
นี่นี่นี่
ไอ้อะเอาแออ๋อแอ
เจ้าพี่ดูสิปากดี
เฮ้ย แล้วหาพวกจะด้วย
ไอ้เอ๊ะ
ระวังกลับไปบ้านจะน้ำตาร่วง
เอ้ยเอ้
ปึ้ง
ปึ้ง
เตะเมีย
เอ๊ะปึ้งไอ้อะ
ชัดเหลือเกิน
ไอ้ อะ
อ่ะ
ไอ้อะ
หายเข้าไปในห้องของสุมายา
ไอ้อะเฮ้ยไอ้วะ
ใครวะ
ไอ้วะ
จะไม่เชื่อนะพี่คะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยสงสัย
เอ๊ะเออเอ้ย
ทำไง
อืม
ประตูเปิดไม่ออก
อ๋อ อ๋ออ๋ออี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 
คิดออกแล้ว
อ่า เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เออ
อู
แหมทะลึ่งปะเนี่ย
เอ๊ะอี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 
คิดคิดคิด
อะไรอ๋ออี
อ่าเออ
อู
จะทำอะไร
เอาอูอ่ะอูอ่ะยุบอูเอ๊ะ
อ๋อจารู
เออเฮ้ย
จารูดูข้างใน
เฮ้ยเอ็ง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 อ๋อ
เห็นใครใครเกิดอะไรขึ้น
รู้ดี
โอ้
โอ้โห
โอ้
โอ้ย
ยโอ้ย
อี
โอ้ย
เห็นเขามีอะไรกัน
โอ้ยอีอีเออ
ผมก็เก่งบ้างอะสิขอโทษขอโทษได้ยืนห่างๆแล้ว
เออเอ๊ะเอ๊ะ
อ่า เห็น
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เห็นสุมายา
เห็นอะไร
เอ๊ะ
โอ้โหเจ้าพี่อย่าไปเชื่อ
เอ๊ะ เอ๊ะโอเอ๊ะเอ๊ะ
สุมายานั่งอยู่คนเดียวเออ
เออ อันนี้
เออเออ
ไออิดไออิด
ขนาดนี้เหรอ เอาแบบหมื่นสักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์พอ
อืม
ตาเป็นไงตาโปดเลย
อิดปิดปิดเอ้ยโอ้
เออเออบิด บิดไปบิดมา
ไอ้อะ
ทำอะไรไม่ได้
เออ
ด่าผัว
ไอ้ไม่ไอ้
ไม่ไม่ด่า
ไอ้ไอ้
อ่าไม่มีไม่มี
ไอ้ไอ้
ไอ้ผู้ชายคนนั้น
พึ่ง
เปิดม่านเข้ามา
ไอ้ยา
โหสุมายา
ไอ้ยา
มายา
ไอ้ยาไอ้ยา
ว้าว
เอะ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 
โอ้ สุมายาทำไง
อุ้ย
ไป
ไอ้ยา
อย่า
เอาไอ้
ออกไปนะ
เอาเอาเอา
เออออกไป
ไอ้ไอ้เอะเอะเอะ
ไอ้ผู้ชายคนนั้นไม่ลดละ
โอ้ไอ้อาไอ้อา
โอ้ยมายา
ไอ้อา
โอ้
อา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 
มันก็เลยลำขวาน
เฮ้ย อ่ะไอ้ไอ้
เออสุมายาทำไง
ไอ้
ไป
ไอ้อะ
ไอเอาไป
ไอ้ไอ้ไอ้
ไอ้อะ
ไอ้
ไอ้ผู้ชายคนนั้น
อ๋อ อ๋อ
เออ
อ๋ออ๋อ
เฮ้ยลวนลาม
เออ
หืนหืน
นี่
เออเออ
ไอ้ไอ้ไอ้
ยะ
ไอ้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 
อ๋อและแล้วเขาก็ได้เสียเป็นเมียผัวกัน
อ๋อ
แบกขนาดนี้ไม่ได้ไม่รู้จะว่าไงแล้ว
ไอ้ยโอ้โหโอ้โห
เราเห็นแล้วโมโหเลย
แหม
โอ้ยโอ้โห
ดูมันเล่าสิ
มันจะคุยกันกัน
พี่อย่าไปเชื่อพี่
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เล่ามามีเหตุผลนะเนี่ย
เอ้ย
พังประตู
เอ๊ะ
เออ มองเห็น
เออ
โอ้ยยายยายจะไปฮะโอ้ยยายอีโอจะโอ้ยไอ้เหรอ
ไม่ต้องร้องเลยลำคาญแล้วแค่เนี้ย
ไอ้ไอ้โอ้ย
ไม่ต้องเลย
มานะซะด้วย
เรา เห็นแล้วเราโมโห
เออ
เออ
เอ็ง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 
คุณมันตีรั้ว
เอ็ งเพิ่ม
เลยตัดสินใจฟันนิ้วตัวเอง
เฮ้ยไอ้ไอ้เนี่ย
ไอ้ผู้ชายคนนั้น
อัพอัพ
อ๋อ มันมันลัดดาวเข้าไว้หลังจากนั้น
เออ โอ้
เกิดการต่อสู้
โอ้ยเอ็ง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 
งุ้งกิ้งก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 ุ้งกิ้ง
เล่าสะกดเลย
เอ็ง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 กึกกึกกึกอัพอ๋อ
เง่งเง่ง เออ
อ๋อ เฮ้ยไปตีเขาทำไมล่ะเนี่ย ไอ้ไอ้
อะไรล่ะ
ไอ้ไอ้ไอ้เอ้ไอ้อะ
ไอ้ผู้ชายคนนั้น
อมอมอม
อ๋อผู้ชายคนนั้นลง
นี่นี่
เริ่มชัดแล้ว
อ่า
เออพูดไปเรื่อย
อ่า
มึงตายแน่
อ่า
ฟัน
จ้า
ยังไม่ทันได้ฟัน
อี
อะไร
สุมายา
ชี้อีกแล้ว
ไอ้ไอ้นี่
เออ
ไอ้ไอ้ไอ้
เออ สุมายา
เอ้ยปั๊บ
สุมายาใช้ไม้ตีหัวตะป๊อก
เฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้
ไม่เกี่ยวกับลุงป๊อก
ไอ้ไอ้
ตีหัวฟาบาท
เออ
หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น
อ๋อ เออเออ
โอ้โห
เออ
เออเออเออ
เออ เออเออเออ
สลึมสลือ
เออเอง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 
แต่สายตายังเห็นอยู่
ไอ้
ไอ้ผู้ชายคนนั้น
อ๋อ
มันทำอะไร
อ๋อ อ๋อ
เฮ้
อ๋ออ๋อ
ไม่ฆ่า
นี่นี่
อาสุมายา
อ่าอ่า
ห้ามเอาไว้เออ
ไอ้เฮ้ยปั๊บ
ตบหน้าสุมายา
เออเดี๋ยวไอ้แม่มาหัวมาไอ้มามามายังบอกมา
เฮ้ย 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 ไอ้ตับนี้ไม่เคยเล่น
เอ้ยเอ้ยแอบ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 
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขยันเล่าซะด้วยนะ
เออ ไอ้เห็นแล้ว
คือสุมายาไม่ให้ฆ่า
เออไอ้นี่โอ้ยเฮ้ย
ไอ้ผู้ชายคนนั้นฆ่าไม่ได้
นี่นี่นี่
อย่าไปฟังพี่คะนี่จะไป
เฮ้ย
เอออีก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 
เชื่อ
คิดแล้วคิดแล้ว
อ๋อ เอเอเอ
เออ
เออ่ะ
อ่ะ
ยาบบ
เลยตัดสินใจล้วงไข่มัน
เนี่ย
อะไรอะ
อับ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 
ฮะ
อับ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 
ต ตลับ
เออไออาอา
ฮะ
อับยาอับอา
เอาตลับยา
เอออี
มันล้วงมาทำไมอ่ะ
ไอไอ
มันป้ายยา
ไอ้นั่นดิ
อ่ะ
รับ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 
อันนี้ผมเป็นพระเอกอยู่
อะไรนะ เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยนะ <laughs> 我就妈妈，你们歪แหวก
โอ้โหหมายปากเค็ม
นิ้วเอ้ยเอ้ย
อ๋อ ไอ้ผู้ชายคนนั้น
เออ
มันนะ
เออ
มันล้วงตลับยามา
เออ
แล้วมันก็ป้าย
เออ เออ
มันป้ายเรา
เออ
หลังจากนั้นพระองค์ท่านตื่นขึ้นมา
พูดไม่ได้เลยเออ
รัวขอเดชะตั้งแต่ต้นยันจบกระหม่อมฉันฟังมา
เออ
ที่พระองค์ท่านต้องเป็นใบก็เพราะรู้ว่าสมายามีชู้ผู้เจ้าค่ะ
จริงนะ